ชิวๆไปนะพี่ฟ้า อย่าไปซีเรียสอะไรกับเขามากนะ เน้น entertain เข้าใจ
จ้า
ไปสู้ๆไป
อ่ะไหว้ครู
ให้เขาไหว้คนเดียวพอแล้วเจ๊ ไหว้ครูดีเอาไปอีก 5,000
โอ้ยไม่ต้องแล้วจะชกแล้ว
อ๋อ อยากแจกอ่ะชอบแจก
เป็นไงท่า
ช่วงล่างดีมากเลยเจ๊ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนี่ สาวน้อยปะแป้ง
อยากให้ไปปะให้ที่ห้องจังเลยค่ะ กรรมการเก็บอาการด้วยนะคะเป็นกรรมการเลือกข้างหรือเปล่า
อ่ะชกตามกฎกติกานะแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬาพร้อม
พร้อมค่ะเจ๊พร้อมนานแล้ว
ป่ะอย่าพูดเยอะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วอ่ะมา พร้อม
เดี๋ยวเจ๊อะไร
เอาจะห้ามไง
อ๋อแต่มันต้องดูธรรมะทแมง
กรรมการ
กรรมการ
มาพูดมาก
โอ้ แม่งแมนกว่ากูอีก
ครับให้เอาเอวเฮ้ยเอว แล้วชกดิ แยก
อะไร มึงจะแยกทำไมเจ๊กูกำลังจะชกมึงจะมาแยก
ไอ้
อ๋อ
ให้ชก
มากอดไม่ได้เหรอกอดหน่อยได้ไหม
เฮ้ยชกเร็วๆ ออกอาวุธ ไว้
เอะอะมึงแยกเอะอะมึงแยก
ชกไว้
อ่ะชกเลยชกเลย
ชก
ชกเลยค่ะชกเลยค่ะ
หวดแข้งเลย หวดแข้งเลยหวดแข้ง โอ้ย แยกแยก ชกเร็ว เดี๋ยว ดูไหม 1 2 3
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวเลยโอ๊ยไม่ไหวโอ๊ยไม่ไหว
เอ้ย เอ้ย
อะไรเจ๊นักมวยเขามีน้ำใจนักกีฬาเขาช่วยคู่ต่อสู้ขึ้นมามึงจะไปห้ามเขาอีกมึงนี่เป็นคนใจบาป
นี่ ชอบซาดิสใช่ไหม
ไม่ได้ซาดิสเลย
ชอบซาดิส
ทำตามกติกาทุกอย่าง
ไอ้พูดมากเร็วมาเฮ้ยชกกันจริงๆจังๆหน่อยสิเร็ว ชก เลยเอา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 
เอาเลย
เอาตีจริงๆตีจริงๆเอา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
เอาเอาเอา
เอาเลยเอาเลยต่อยเลยต่อยเลย
เอา
ยกนี้เอาจริง
ยกนี้เอาจริง
ได้เจ๊
ยกที่5ยกสุดท้ายเอาให้สมศักดิ์ศรี ชก
มา
เชียร์หน่อยเร็วเชียร์ นั่นแหละ อุ้ยแรง ชกเร็ว
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เร็ว เร็วใกล้หมดแล้วเร็ว
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ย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 
เอาเป็นลมเป็นลมเลย หนึ่ง สอง
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เละ
เฮ้ย แล้วหนักหัวใครวะ
เฮ้ยทำไม